สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลลัคนาตุลนะครับดวงในครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 นะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับที่เป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นนะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีตุลลัคนา ตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั้นก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ส่วน ท่านที่ทราบลัคนานะครับก็ จะดูที่เป็นลัคนาของท่านประกอบด้วยก็ได้นะครับส่วนท่านที่ไม่ทราบลัคนานะครับก็ชมตาม ราศีของท่านท่านเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับว่าอยู่ในราศีใดจึงแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ชมตามราศีนั้นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังมาดูกันนะครับว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของ เมษายนนี้นะครับชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ตั้งจิตขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลขอได้สื่อพลังดวง ผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้ผู้ใดอ่านรู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาว ราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลัง ไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนของผู้ที่เกิดในราศีตุล ลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือน เมษายนนี้ ในสภาวะความเป็นตัวตนของชาวราศีตุลลัคนาตุล Wheel of Fortune นะครับโชคชะตา วาสนาเกื้อกูลไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นช่วงที่ท่านมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับในสถานการณ์ต่างๆนั้นก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เฉยนะครับก็มีการพัฒนาเติบโตเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นกอบโกยผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามากอบโกยในเรื่องของความสุขกายสุขใจในทิศทางที่ดีนะครับที่พัฒนาไปเส้นทางของความ เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ไพ่ใบต่อมานะครับ The Hangman นะครับ แม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้ท่านต้องรอคอยรอจังหวะอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ท่านใช้ความ พิจารณาด้วยในมุมที่แตกต่างออกไปนะครับมองในมุมที่หลากหลายก็ทำให้ท่านนั้นพบเส้นทางดีๆนะครับที่ไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าไม่ได้มองในมุมเดิมๆเพราะบางทีนั้นเมื่อเรามีความสำเร็จอะไรแล้วก็ตามหรือการที่ยังไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควรก็ตามนะครับการที่เรามองอะไรกับอยู่ใน ต่างเดิมๆเก่าๆซ้ำๆซากๆอยู่นะครับก็บางทีก็อาจจะไม่พบแนวทางอะไรที่จะให้มีการพัฒนาไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโต มากยิ่งขึ้นนะครับแต่การที่มองให้แตกต่างจากชาวโลกบ้างจากที่เราเคยมองบ้างนะครับ ก็จะทำให้เราพบกับโอกาสดีๆเส้นทางดีๆนะครับที่เข้ามาเจิด จรัสมาเปล่งประกายในความคิดให้เราโลดแล่นและก็พบกับโอกาสของการเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็8เหรียญนะครับ สังคมเปิดโอกาสให้ท่านนั้นเติบโตในเรื่องของการงานอาชีพธุรกิจของท่านนะครับ เมื่อสังคมเปิดโอกาสดีๆให้ท่านกอบโกยในผลประโยชน์ความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีท่านก็มีการทุ่มเทนะครับด้วยการใส่ใจด้วยการ พัฒนาศักยภาพคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ได้รับการต้อนรับจากสังคมในทิศทางที่ดีที่จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เป็นผลิตอะไรออกมาก็ตามนะครับสินค้าต่างๆหรือการให้บริการอะไรต่างๆนะครับที่ท่านเพิ่มศักยภาพเพิ่มคุณภาพที่ดีกว่าเดิมมีพัฒนาความเติบโตอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้สังคมก็ยอมรับในทิศทางที่ดีที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนก็ทำให้ท่านนั้นมีการขยันมากยิ่งขึ้นในการที่จะใส่ใจนะครับแล้วก็เติบโตได้รับผลสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับราชินี ถือดาบนะครับ ก็ได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนที่ดีนะครับที่เข้ามาทำให้ท่านนั้น มีความ ยืดหยุ่นมีการผ่อนคลายมีการเรียกว่าปรับปรุงประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆนะครับขอไป ประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆที่ได้รับพลังบางทีก็คนผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อกูลนะครับในครัวเรือนที่เข้ามาให้ความคิดมาช่วยไตร่ตรองในสถานการณ์ต่างๆที่มีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสามารถได้รับโอกาสผ่อนคลายในทิศทางที่ดีนะครับที่จะยืดหยุ่นในสถานการณ์ต่างๆทั้งความคิดของตนเองและก็ความคิดของผู้อื่นนะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาก็ถูกคลี่คลาย ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็2ดาบ ราชินีถือดาบแล้วก็2ดาบนะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรพอสมควรเช่นกันนะครับที่มีเข้ามาให้กับ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะครับ ซึ่งบางทีนั้น ก็จะเป็นเรียกว่าภาระหนักก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้ต้องคิดต้องตัดสินใจพอสมควรในบางสถานการณ์ที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารหรืออะไรที่เกี่ยวกับระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าเจ้านายกับ ลูกจ้างอะไรก็ตามนะครับ ก็ อาจจะต้องใช้ความคิดไตร่ตรองพอสมควรซึ่งอาจจะต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ทำให้ท่านนั้นกอบโกยผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดความสำเร็จและก็ดึงดูด ผลตอบรับผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่คล่องตัวนะครับในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ10ดาบนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามครับแต่ก่อนหน้านี้แต่ไม่ เป็นอริเป็นศัตรูแล้วก็ทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับที่อาจจะทำให้เป็นเส้นทางของการมีชะลอรอคอยอะไรก็ตามนะครับที่ไม่ เป็นเส้นทางของการเติบโตเท่าที่ควรปัญหานั้นนะครับจะถูกตัดจบออกไปนะครับจากการที่ท่านได้เจอกับมุมมองที่ดีๆนะครับแล้วก็ได้พบกับเส้นทางของการตัดจบปัญหาในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่เส้นทางของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับไพ่ก็บอกนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่จะมีเข้ามา ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับถ้าบางชิ้นงานนะครับบางโครงการบางธุรกิจนะครับที่ชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะครับมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วอาจจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาทำให้มีการชะลอมีการรอคอยนะครับเพราะว่าไพ่เดอะแองแมนนะครับบ่งบอกถึงสภาวะของการรอคอยแต่ท่านก็รอคอยด้วยความสดใสก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางที่ดีๆนะครับที่จะคลี่คลายปัญหานั้นและก็ทำให้โครงการต่างๆได้มายกระดับนะครับบางทีก็ได้รับพลังสนับสนุนนะครับที่อาจจะเป็นคนรักก็ได้นะครับที่เข้ามาหรือจากคู่ครองก็ได้หรืออาจจะเป็นได้รับโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับเงินทุน ที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนทำให้โครงการนั้นได้รับการเติมเต็มสู่ของการเริ่มต้นและก็ไปสู่เส้นทางของการบริหารให้ไปในทิศทางที่เติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่ดีนั่นเองปัญหาต่างๆนะครับก็ถูกตัดจบลงไป แล้วก็7ไม้เท้านะครับการแข่งขันการต่อสู้ช่วงชิงโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่อาจจะมีให้กับชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะครับที่อยากจะต้องทุ่มเทพอสมควรในการแข่งขันในช่วงชิงโอกาสดีๆบางท่านก็จะเกี่ยวกับโครงการ ที่อยู่ในต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะครับที่อาจจะต้อง ช่วงชิงประมูลอะไรกันนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นคว้าโอกาสในทิศทางที่ ได้รับชัยชนะเข้ามานะครับแต่ท่านทุ่มเทโดยไม่ย่อท้อนะครับก็จะทำให้ท่านรับโอกาสดีๆที่เป็นโครงการสำคัญสำคัญ โครงการใหญ่ๆหรือโครงการที่อยู่ในต่างแดนต่างประเทศนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับในเรือนสุภะ ช่วงนี้ท่านก็จะมีงานการเข้ามาเยอะมากมายนะครับที่จะต้องตะลุยนะครับเรียกว่า ในครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับในเรื่องของการผลิตในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของการรับผิดชอบงานดูแลงานในหน้าที่ตำแหน่งประจำก็ตามนะครับที่เข้ามาล้นเหลือล้นมือนะครับออเดอร์เข้ามามากมายในเรื่องของการผลิตการใช้บริการอะไรต่างๆนะครับบางทีก็แทบไม่ได้พักผ่อนนะครับแล้วก็ในสภาวะของ การทำงานในตำแหน่งประจำต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามาให้ต้องเคลียร์ต้องจัดการเรียกว่าเยอะพอสมควรนะครับบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการออกพิ้วงาน ไปทำต่อเนื่องที่บ้านก็ได้เพื่อให้งานการในสถานการณ์ต่างๆนั้นได้รับการบรรลุสำเร็จตามเป้าหมาย ตามกาลเวลานะครับ และไปใต้สำรับราชินีถือถ้วยนะครับความพึงพอใจกับความสำเร็จที่มีเข้ามากับสถานการณ์ที่เติบโตในการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับที่ท่านก็พึงพอใจในทิศทางที่ดีและก็เกิดจากความใส่ใจนั่นเองนะครับที่เกิดความสำเร็จเข้ามาเพราะว่าท่านไม่ได้ ทำงานแบบละหลวมนะครับทำงานแบบใส่ใจนะครับรักในหน้าที่การงานของตัวเอง รักในอาชีพของตัวเองจึงมีความใส่ใจที่จะพัฒนาในเรื่องของศักยภาพคุณภาพนะครับที่มีความเติบโตแล้วก็ทุกสถานการณ์ต่างๆนั้นก็จะมีความสำเร็จนะครับได้เฉลิมฉลองความสำเร็จได้รับโอกาสของผลตอบแทนมีโชคมีลาภในความสำเร็จนั้นเข้ามาทำให้ท่านนั้นเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับกับความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์เงินปันผลอะไรก็ตามนะครับที่จะมีเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆและก็ไพ่ ใต้สำรับใบสุดท้ายหรือในใบที่12นะครับบ่งบอกถึงสภาวะของความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงอย่างเป็นเสถียรนะครับแม้จะขึ้นในเรือนวินาศก็ตามนะครับอะไรก็ตามที่จะส่งผลไปในทางที่เสียหายนะครับ ก็จะรับตัดจบปัญหาในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนั้นที่จะดึงดูดเม็ดเงินผลประโยชน์โชคลาภทางความสำเร็จเข้ามาให้ท่านได้พึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับไพ่3ใบที่บอกมาในไพ่ ใต้สำรับนะครับบ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จและก็มีการเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็มีการพัฒนาเติบโตต่อเนื่องไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เกิดความพึงพอใจ ที่จะทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้รับนะครับ และก็บ่งบอกถึงสภาวะของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับชีวิตที่สดใสในสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานธุรกิจเดอะซันนะครับที่จงบอกให้ โชคชะตาชีวิตในเรื่องการงานธุรกิจต่างๆเรื่องการเงินนะครับที่มีการพัฒนาเติบโตในเส้นทางที่รุ่งเรืองสดใสนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้นกับความสำเร็จหลายๆรูปแบบนะครับที่มีเข้ามาไม่ว่าจะธุรกิจทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับหรือจะเป็นธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์โลกโซเชียลอะไรก็ตามนะครับหรือในเรื่องของการผลิตอะไรก็ตามในธุรกิจของตนเองการให้บริการต่างๆนะครับที่ช่วงนี้จะเป็นงานล้นเหลืออะไรที่เคยเป็นปัญหาจะถูกตัดจบหรือแม้แต่ปัญหาจะเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ตามนะครับท่านก็จะใช้ความใส่ใจนะครับในการที่จะพินิจพิเคราะห์แล้วก็คลี่คลายแก้ไขตัดปัญหานั้นนะครับที่ไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆก็ให้เกิดความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจในทางที่ดีที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างความเป็นเสถียรมั่นคงสร้างความพึงพอใจให้ท่านเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับที่มีการขายก็มีราคาสูงมากกว่าเดิมการให้ ในเรื่องของการบริการอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ได้รับการเงินค่าตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดี ธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์ก็ตามนะครับที่จะกวักเรียกเงินเข้ามาวันต่อวันต่อเนื่องนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเงินที่ยกระดับความเติบโตบางท่านก็โครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่คว้ามาได้ให้ได้ดำเนินการซึ่งอาจจะอยู่ในต่างแดนต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้ที่จะสร้างผลกำไรเม็ดเงินเข้ามามากมายนะครับส่วนบางท่านอาจจะมีสภาวะของการรอคอย ถ้าว่ามีการรอคอยการเงินอยู่ก่อนหน้านี้นะครับสภาวะนั้นจะถูกตัดจบนะครับแล้วก็ท่านได้รับการเติมเต็มเข้ามาหรือถ้าใครยังไม่เคยเจอสภาวะของการรอคอยบางทีช่วงนี้นะครับช่วง ครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้อาจจะมีสภาวะของการรอคอยทางการเงินสำหรับบางท่านนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับรอคอยด้วยความพึงพอใจด้วยความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านอาจจะมีการรอคอยเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรนะครับก็มีโอกาสได้รับเติมเต็มเข้ามาได้ด้วยนะครับหรือบางคนนะครับรอในเรื่องของการเสี่ยงดวง นะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จนะครับที่มีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงดวงที่เข้ามาให้ท่านได้รับ เพื่อ เติมเต็มความสดชื่นเบิกบานแจ่มใสสมกับที่รอคอยว่าสักครั้งหนึ่งนะครับจะได้มีโชคมีลาภกับกอบ้างก็จะได้รับโอกาสเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของรายจ่ายนะครับในเส้นทางการเงินในช่วงนี้นะครับแม้จะมีรายจ่ายอะไรก็มาต้องใช้ต้องจ่ายก็ตามแต่ท่านก็ดูแลด้วยความใส่ใจนะครับ จัดระบบระเบียบการใช้จ่ายนั้นให้มีความมั่นคงด้วยความพึงพอใจสูงสุดนะครับ แล้วก็รู้จักเก็บออมรู้จักยับยั้งชั่งใจในสถานการณ์ต่างๆอะไรที่จะทำให้ใช้จ่ายสิ้นเปลือง นะครับ ท่านก็รู้จักในการที่จะควบคุมวางระบบระเบียบนะครับทั้งราชินีถือดาบนะครับแล้วก็ทั้งในเรื่องของ The Hangman แม้จะ มีการอดกลั้นบางสถานการณ์ต่างๆที่เพื่อเป็นการหักห้ามใจนะครับไม่ให้จับจ่ายใช้สอยกับบางสิ่งบางอย่างที่ดูสิ้นเปลืองนะครับก็ท่านมีความสดใสแจ่มชื่นเบิกบานพึงพอใจนะครับแม้จะไม่ได้จ่ายตามที่ใจอยากจะจ่ายอะไรก็ตามนะครับ บางคนก็เส้นทางการเงินเส้นทางใหม่ๆก็มาเติมเต็มนะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะเป็นเส้นทางที่เกี่ยวข้อง หาต่างฝ่ายคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มยกระดับความเติบโตก็เป็นโอกาสดีๆสินค้าการค้าการขายการให้บริการต่างๆก็มีระดับราคาที่เติมสูงมากขึ้นนะครับด้วยประสิทธิภาพด้วยคุณภาพก็ทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์นะครับและก็เงินปันผลอะไรก็ตามที่มีความสำเร็จเปอร์เซ็นต์ต่างๆก็เข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้เฉลิมฉลองกับเส้นทางการเงินที่กอบโกยเข้ามานะครับบางท่านเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับที่มีเข้ามาในเรื่องรายจ่ายก็บอกแล้วนะครับที่ท่านควบคุมระบบการใช้จ่ายที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นส่วนในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกเมษายนนี้นะครับผู้ที่เป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับคนที่โสดนั้นนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะมีการพัฒนาเติบโตใน การที่ เจอรักเข้ามาได้ด้วยนะครับที่บางทีนั้นรอคอยที่จะมีความรักมาพอสมควรแต่ที่ผ่านมาบางทีท่านอาจจะทุ่มเท ในเรื่องของการงานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ของไกลเข้ามาสร้างความรู้สึกให้สดชื่นมีคุณค่าเกิดขึ้นได้นะครับที่จะ พบเจอกันที่อาจจะมีการเดินทางนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่อาจจะไปพบใครสักคนที่เข้ามาสร้างความผูกพันและก็พัฒนาเติบโตต่อไปในอนาคตที่จะไปสู่เส้นทางของการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะใช้ชีวิตคู่ในครัวเรือนกันต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นการจบสภาวะของการเป็นโสดนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการคบมีคู่รักแล้วก็พัฒนาไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่นะครับส่วนบางคนนั้นก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับที่อาจจะด้วย หลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ท่านต้องโสดนะครับที่บางท่านก็ยังเลือกพอสมควรนะครับตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้นะครับหรือบางท่านอาจจะใช้เวลาอยู่กับ บริหารการงานธุรกิจให้มีความเติบโตนะครับแล้วก็มีการใช้ความทุ่มเท ต่างๆนะครับหรือมีภาระที่รับอยู่เยอะนะครับเกี่ยวกับรายจ่ายอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องดูแลในสภาวะ การดำเนินชีวิตของตนเองและครอบครัวนะครับจึงอาจจะไม่มีเวลาของการที่จะมาสอดแสวงหาความรักหรือบางคนก็ยังกังขาในสภาวะความรักความสัมพันธ์อยู่นะครับก็เลยไม่ได้ตัดสินใจออกมาในการที่จะมีรักจึงต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลพัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็รู้จักอดกลั้นอดทนนะครับแล้วก็ร่วมกันในการมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมีคุณภาพในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆถูกตัดจบได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างรั้วสร้างเกราะคุ้มกันให้เกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสที่ได้รับการใส่ใจ นะครับ ส่วนบางคนก็อาจจะ ช่วงนี้อาจจะมีความห่างเหินกันบ้างอาจจะบางทีนะครับบางคู่ก็จะมีการปล่อยให้ คู่รักคนรักน้อยๆหรือถูกปล่อยให้น้อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอาจจะมีเข้ามาบางทีก็ชาวราศีตุลลัคนาตุลเองนะครับที่มีงานเยอะนะครับที่รับล้นมือแล้วก็อาจจะไม่มีเวลามาดูแลความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะครับก็จะมีปล่อยให้บางคน ที่อยู่ที่บ้านนะครับรู้สึกเหงาหงอยได้ด้วยเช่นกันนะครับที่รู้สึกน้อยๆเพราะฉะนั้นก็หมั่นใส่ใจ ในการที่จะจัดระบบระเบียบการดูแลความรักและการงานให้เหมาะสมคู่ควรกันไปนะครับก็จะทำให้สภาวะต่างๆถูกเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีความเสถียรมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคู่บางท่านก็จะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับวันสำคัญสำคัญเกี่ยวกับความรักความผูกพันนะครับที่ย้อนเข้ามาให้ได้เฉลิมฉลองความสัมพันธ์นั้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงยิ่งขึ้นยกระดับความเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีความเป็นเสถียรในความรักความสัมพันธ์ นั่นเองนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับในช่วงวันที่ 1-15 เมษายนนี้นะครับของผู้ที่เกิดในราศีตุลและก็ลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีรักมีครอบครัวที่ อบอุ่นมั่นคงตลอดไปนะครับขอบคุณครับ